โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นในหัวข้อของหลักธรรมแล้วนะคะ ซึ่งคาบที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนไป2อย่างแล้วในอริยสัจ4นั่นก็คือทุกข์กับสมุทัยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาขึ้นหัวข้อของนิโรธนะคะ นิโรธถ้าอยู่ในหนังสือของเด็กๆนะคะ จะอยู่ที่หน้า68นะคะ นิโรธคืออะไรนะคะ นิโรธเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธรรมที่ควรบรรลุนะคะ ธรรมที่ควรบรรลุในที่นี้เนี่ยก็คือความจริงที่ว่าด้วยความดับทุกข์นะคะ ว่าทุกข์อันเนี้ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่จะขอเปิดวิดีโอให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่า นิโรธเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ทุกปัญหาในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถเอาอริยสัจ4เนี่ยไปแก้ไขได้ยังไงนะคะ ทุกอย่างที่เวลาแม่สอนถ้าเด็กๆอยากดูตรงไหนเนี่ยเด็กๆสามารถเข้าไปในคลาสรูมของเรานะคะกดเข้าไปในหน่วยการเรียนรู้นักเรียนก็จะเห็น เดี๋ยวคราวนี้มาดูตัวอย่าง2นาที
อริยสัจสี่ เป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระสิทธัตถะทรงค้นพบ หลังจากนั้นจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละข้อมีความหมายว่ายังไง ทุกข์ คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรานั่นเองค่ะ ส่วนสมุทัย คือสาเหตุของความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือสาเหตุของความทุกข์ที่เกิดกับเรานั่นเองค่ะ ข้อถัดมาคือนิโรธ เป็นทางออกของปัญหา คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อปัญหาของเราหมดไปนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ คือมรรค เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของเหตุการณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับอริยสัจสี่ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ทุกข์ คือการนอนตื่นสาย ทำให้ไปโรงเรียนไม่ทัน ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะเคยเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนบางคนนะคะ สมุทัย คือสิ่งที่ทำให้นอนตื่นสาย อาจจะเป็นการดูทีวี หรือเล่นเกมจนดึกก็ได้นะคะ ส่วนนิโรธ คือสิ่งที่ทำให้เราไม่เป็นทุกข์ นั่นก็คือการไปทันเข้าแถว แล้วได้ร่วมกันทำความสะอาดกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องปฏิบัติตามมรรค นั่นก็คือการกำหนดเวลาในการดูทีวีหรือการเล่นเกม ซึ่งจะทำให้การเข้านอนของเด็กๆเร็วขึ้น แล้วเด็กๆจะได้ไปโรงเรียนทันนะคะ
นะคะ
จากที่ครูยก
นักเรียนจะเห็นได้ว่าอริยสัจสี่เห็นไหมคะถ้าเราเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ เหมือนเด็กคนเมื่อกี้ที่แม่บอกเนี่ยก็คือเขามีปัญหาในเรื่องของการที่เขาเนี่ยตื่นสายพอตื่นสายเนี่ยก็มาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยไม่ทันนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้หลักอริยสัจสี่เนี่ยในการปรับแก้ได้นะคะ ในเรื่องของนิโรธธรรมที่ควรบรรลุคืออะไรก็เหมือนที่แม่บอกไปว่าคือการที่เราเนี่ยนะคะรู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะสามารถปรับแก้ยังไงนะคะโดยในเรื่องของนิโรธเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะ ดับความทุกข์นั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะต้องดับไปด้วยสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบอกไว้ว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนั้นก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นจึงดับด้วยนะคะ บางคนอาจจะงงอาทิเช่น เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงไม่มีคืออะไรนะคะเมื่อนักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าเรียน สิ่งนั้นจึงไม่มีคืออะไรทุกคนจะไม่มีใครติดศูนย์ในวิชาแม่ อันนี้เก็ตไหมเข้าใจง่ายไหมคะ ถูกไหมคะ ในห้องนี้ทุกคนเข้าเรียนหมดเลยแล้วในห้องนี้ก็ไม่มีใครติดศูนย์วิชาแม่ถูกต้องไหมคะในหัวข้อนี้ ถูกปะ ฮัลโหล
ถูกค่ะ
โอเคเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นก็ดับด้วยนั่นก็คือดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดับไปก็คือห้องนี้เนี่ยจะไม่มีใครมีความทุกข์
ถูกค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยได้ศูนย์การได้ศูนย์ในห้องนี้เนี่ยก็จะดับไปด้วยนะคะเขาจึงบอกว่าเหตุที่เกิดเนี่ยจะต้องเป็นผลของสิ่งที่เรากระทำแน่นอนนะคะ โอเค คราวนี้ค่ะเขาบอกว่าให้มาดูว่านิโรธเนี่ยนะคะเหตุผลอะไรจึงเป็นธรรมที่ควรบรรลุอยู่ที่หน้า69นะคะเขาบอกว่านิโรธเนี่ยเป็นธรรมที่ควรบรรลุนะคะเพราะว่า เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขถ้าเราบรรลุในสิ่งนี้ได้นะคะโดยความสุขในที่นี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าสุข2นะคะก็คือความสุขที่ทุกคนปรารถนามีอยู่2ประเภทนะคะ ในหนังสือเนี่ยจะไม่มีภาพประกอบในส่วนของภาพประกอบให้นักเรียนดูใน PowerPoint แม่เนาะ ความสุขทั้ง2ประเภทก็คือกายิกสุขค่ะสีส้มนะคะนั่นก็คือความสุขทางกายนะคะความสุขทางกายมีอะไรบ้างการได้ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆแล้วเห็นรูปภาพหรือสิ่งที่สวยงามนะคะภาพบรรยากาศต่างๆการได้ฟังเพลงที่ชอบนะคะการได้รับประทานอาหารที่อร่อยที่ถูกใจเราอันนี้ถือเป็นความสุขทางกายเพราะว่ากินแล้วท้องเราก็จะอิ่มฟังเพลงก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะกับสิ่งที่สองเราเรียกสิ่งนี้ว่าเจตสิกสุขนะคะคือความสุขทางใจความสุขทางใจของคนเราเช่นอะไรบ้างการได้รับความรักการยอมรับจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนการมีจิตใจที่สงบที่ไม่ต้องวิตกกังวลกับเรื่องใดๆนะคะแล้วก็การมีผู้ยกย่องสรรเสริญหรือได้รับคำชมนะคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเจตสิกสุขก็คือการฟังแล้วรู้สึกหัวใจอิ่มฟูรู้สึกมีความสุขนะคะ สุขสองเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่างนะคะ ต่อมาค่ะในหนังสือเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องของคิหิสุขนะคะคิหิสุขคืออะไรเขาบอกว่า เป็นธรรมนะคะหรือเป็นความสุขของชาวบ้านหรือสิ่งที่คนธรรมดาทั้งหลายเนี่ยถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเป็นความสุขได้แก่อะไรบ้างข้อ1ค่ะคือ อัตถิสุขนะคะก็คือความสุขของการที่มีทรัพย์เมื่อไหร่ที่คนเรามีทรัพย์สินในการใช้จ่ายทุกๆวันเนี่ยไม่ขัดสนเราก็จะมีความสุขนะคะข้อ2โภคสุขคืออะไรเมื่อมีทรัพย์สินแล้วเนี่ยได้นำไปใช้ซื้อในสิ่งของที่เราชอบนะคะเราก็จะมีความสุขนะคะข้อ3ก็คือ อนสุขนะคะก็คือการไม่มีหนี้สิน เมื่อมีทรัพย์แล้วไม่มีหนี้สินไม่ต้องมีรายจ่ายที่ทำให้เครียดเนี่ยเราก็จะมีความสุขนะคะแล้วข้อสุดท้ายก็คืออนวัชสุขก็คือ ความสุขที่เกิดจากการประพฤติตนในสิ่งที่ไม่มีโทษนะคะก็คือเมื่อเราประพฤติดีไม่ได้ไปลักขโมยใครมาเป็นทรัพย์ที่ได้ไม่ต้องเอาไปใช้หนี้ใครซื้อของที่ชอบก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขไปด้วยนะคะเขาจึงบอกว่าคิหิสุขเนี่ยคือความสุขของบุคคลธรรมดาทั่วไปที่พึงจักจะมีนะคะ โอเค ในเรื่องของนิโรธผ่านไหมคะนิโรธจะมีแค่หัวข้อสั้นๆแค่นี้เองผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะคะ ต่อไปหัวข้อที่2ที่เราจะเรียนค่ะอันนี้จะมีหัวข้อย่อยเยอะหน่อยนะคะก็คือในเรื่องของมรรคนะคะ มรรคคืออะไรเขาบอกว่ามรรคเนี่ยนะคะคือธรรมที่ควรจะเจริญหรือเป็นธรรมที่ควรทำนะคะเพราะว่ามรรคเนี่ยคือ ความจริงที่ว่าด้วยวิธีการแห่งการดับทุกข์นะคะ ทางที่ดับทุกข์นั้นมีองค์ประกอบ8ประการนะคะนั่นก็คือข้อแรกค่ะก็คือสัมมาทิฏฐินะคะสัมมาทิฏฐิคืออะไรนะคะก็คือความเห็นชอบนะคะเห็นหรือคิดในสิ่งที่คำว่าชอบในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ความชอบพอหมายถึงการเห็นในสิ่งที่ดีนะคะการคิดในสิ่งที่ดีนะคะ2ค่ะสัมมาสังกัปปะคืออะไรนะคะอยู่ที่หน้า69นะคะถ้าใครจะขีด คือการดำริชอบนะคะก็คือการที่เราเนี่ยดำริหรือคิดในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบสิ่งที่พอเหมาะพอควรนะคะมันก็จะทำให้หัวใจเราความคิดเราเนี่ยเดินไปในทางที่ดีนะคะ ข้อ3ค่ะคือสัมมาวาจาการเจรจาชอบก็คือการพูดด้วยคำพูดที่ดีนะคะไม่ติเตียนใครไม่ว่าร้ายใคร พูดชื่นชมพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ ข้อที่4ค่ะสัมมากัมมันตะนะคะก็คือการกระทำชอบการกระทำชอบในที่นี้คืออะไรคือการมีพฤติกรรมที่ไปในสิ่งที่ดีเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นการไม่ลักขโมยการไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ ข้อที่5จะเป็นเรื่องสัมมา อาชีวะนะคะก็เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยทำมาหากินด้วยอาชีพที่สุจริตนะคะโดยไม่ทำกิจกรรมที่จะส่งผลร้ายแก่ตนเองและผู้อื่นนะคะ เช่นขายยาบ้าอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ได้ไหมขายยาบ้าได้ไหมถือว่าเป็นอาชีพที่ชอบไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะเพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมัวเมา ในวันนึงเนี่ยถ้าเราไป ขายยาบ้าเนี่ยคนที่มาซื้อยาเสพเกิดเขาคลั่งมาเขาอาจจะมาปาดคอเราก็ได้ถูกไหมคะ หรือไม่ก็อาจจะโดนตำรวจจับอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คืออาชีพที่ผิดกฎหมายนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่8ก็คือสัมมาวายามะนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องมีจิตตั้งมั่นในสิ่งที่ชอบมีจิตที่คิดในการจดจ่อสิ่งที่ดีๆไม่ได้คิดปองร้ายคนอื่นตลอดเวลาไม่ได้คิดว่าจะเอาเปรียบเพื่อนไม่ได้คิดว่าจะดื้อกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูอย่างเงี้ยนะคะเมื่อไหร่ที่ เราเนี่ยมีมรรคหรือธรรมที่ควรเจริญไปในทางที่ชอบชอบในที่นี้แปลว่าดีอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเดินไปในทางที่ดีไม่ไปทางที่เสื่อมนะคะ โอเค ต่อมาค่ะเรื่องที่2คือเรื่องไตรสิกขานะคะไตรสิกขานะคะไตรเนี่ยแปลว่า3อยู่แล้วนะคะดังนั้นไตรสิกขาเนี่ยจะเป็นการศึกษาและอบรมเกี่ยวกับเรื่อง3อย่างนะคะ โดยเรื่องแรกนั่นก็คือศีลสิกขานะคะศีลสิกขาคืออะไรนะคะเขาบอกว่าศีลสิกขาเนี่ยก็คือการอบรมเกี่ยวกับความประพฤติ มีเจรจาชอบกระทำชอบแล้วก็เลี้ยงชีพชอบนะคะ ต่อมาอันที่2ค่ะจิตตสิกขาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้เกิดสมาธิมีความระลึกชอบมีจิตตั้งมั่นที่ชอบนะคะ แล้วก็ปัญญาสิกขานะคะปัญญาสิกขาเนี่ยเป็นการฝึกอบรมเนี่ยให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนะคะในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ดำริให้เห็นชอบนะคะก็คือไปในทางที่ดีนะคะศีล จิตก็จะเป็นเหมือนสมาธิแล้วก็ปัญญานะคะก็เป็นเรื่องของไตรสิกขานะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของกรรมฐาน2นะคะ กรรมฐาน2คืออะไรนะคะเขาบอกว่ากรรมฐานเนี่ย เป็นการฝึกอบรมนะคะจิตใจเราเนี่ยนะคะให้เกิดความสุขสงบแบ่งเป็น2อย่างนะคะอันดับแรกเรียกว่าสมถกรรมฐานเป็นการฝึกอบรมจิตใจเนี่ยให้มีความสงบหรือการฝึกสมาธินะคะ อาทิเช่นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเรียนเจอกันที่โรงเรียนเนี่ยพอเข้าคาบเรียนแล้วเนี่ยแม่อาจจะให้นักเรียนเนี่ยนั่งสมาธิก่อนเรียน5นาทีเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะคะมีสมาธิเลิกฟุ้งซ่านจากการที่พอแยกแถวมาบางคนก็ กินน้ำเล่นกับเพื่อนคือยังไม่ได้มี จิตที่สงบหรือว่ายังไม่ได้มี บรรยากาศที่พร้อมเรียนบางทีก็คุยกันเสียงดังแม่ก็จะให้เริ่มนั่งสมาธิก่อนแล้วเราก็จะเริ่มเรียนกันเมื่อลืมตามาเนี่ยเด็กๆเมื่อได้จดจ่อว่าโอเคเราจะเข้าบทเรียนแล้วเด็กๆก็จะมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ข้อ2ค่ะวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรนะคะเป็นการฝึกอบรมให้ปัญญาเนี่ยรู้แจ้งและการเจริญปัญญานะคะจะเป็นสิ่งที่ ไม่ได้นั่งให้แค่มีสมาธินะคะนั่งและเรียนรู้ทุกๆอย่างรอบๆตัวนะคะนั่งเพื่อศึกษาจิตว่าอ๋อตอนนี้หายใจเข้าอ๋อตอนนี้หายใจออกตอนหายใจเข้าเนี่ยพุงยุบหายใจออกเนี่ยหายใจออกเนี่ยพุงยุบตอนหายใจเข้าเนี่ย พุงมันพองออกมาคือการศึกษาอย่างจริงจังให้รู้แจ้งในทุกกิริยาของร่างกายแล้วว่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างนะคะไม่ได้นั่งเพื่อแค่ให้เกิดสมาธินะคะ เช่นอะไรบ้างเขาบอกว่าเช่นความสงบแห่งจิตเนี้ยนะคะเมื่อเราเป็นสมาธิแล้วเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้แจ้งหรือสามารถพิจารณาในเรื่องต่างๆได้อย่างลึกซึ้งแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่หน้า71นะคะก็จะเป็นเรื่องของ ตัวอย่างนะคะของการฝึกสมาธิทั้งสองแบบนะคะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราเนี่ยมีโอกาสได้ฝึกสมาธินะคะไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานคือการทำให้ตัวเราเนี่ยนิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ฟุ้งซ่านหรือเป็นวิปัสสนากรรมฐานคือการฝึกจนรู้แจ้งนะคะรู้แจ้งในที่นี้ก็คือตัดสินทุกอย่างด้วยปัญญาไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองสุขสงบอย่างเดียวนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของประธาน4นะคะ ประธาน4คืออะไรนะคะประธาน4ก็จะแบ่งออกเป็นความเพียรที่ชอบ4อย่างนะคะที่เราเนี่ยควรพึงจะมีนะคะอันดับแรกก็คือสังวรประธานนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการเพียรระวังยับยั้งอกุศลที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นนะคะคือการที่บอกตัวเราเองเนี่ย ว่าเราจะยับยั้งทุกอย่างที่เป็นอกุศลไม่ว่าจะเป็นการพูดไม่ดีคิดไม่ดีกระทำไม่ดีนะคะจะต้องคอยบอกกล่าวกับตัวเองตลอดว่าบางครั้งเผื่อเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรคนเราจะมีช่วงที่ เมื่อลอยหรือเผลอใจอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้คาบนี้อยากไปซื้อขนมเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องคุณครูช้าสัก15นาทีไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอย่างเงี้ย ถ้าเรามีสังวรประทานเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกยับยั้งว่าไม่เอาดีกว่าคุณครูบางคนเนี่ยถ้าเขาซีเรียสในการเช็คชื่อนักเรียนมาช้า5นาทีเขาก็เช็คขาดนะคะ มันอยู่ที่ข้อตกลงเวลาเราทำข้อตกลงกันถูกไหม บางครั้งเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราก็จะต้องมีการยับยั้งชั่งใจในตัวเราเองว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำแล้วเกิดผลดีอันนี้ทำแล้วเกิดผลไม่ดีไม่ทำดีกว่านะคะ อันที่สองค่ะก็คือ ปหานประทานนะคะก็คือเพียรละหรือกำจัดกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วที่เช่นอะไรบ้างเมื่อกี้แม่บอกว่านักเรียนคิดแล้วแหละแต่นักเรียนคิดว่าจะทำหรือไม่ทำแต่เราบังเอิญ ทำ เราเข้าห้องช้า15นาทีแล้วคุณครูเช็คค่ะนะคะ เราก็ต้องใช้ปหานประทานเนี่ยนะคะบอกตัวเองว่าครั้งหน้าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกเราจะให้ครั้งนี้เนี่ยเป็นบทเรียนว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าห้องช้าเนี่ยนะคะเราอาจจะโดนเช็คขาดนะคะเพราะว่า คุณครูบางคนเนี่ย มันแล้วแต่ข้อตกลงแต่ละห้องเนาะบางคนเข้าช้าเกิน5นาที10นาทีเข้าช้า15นาทีหัก5คะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราจะไม่ทำความผิดซ้ำๆอีกนะคะ ข้อที่3ก็คือภาวนาประทานนะคะก็คือเพียรเจริญทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือการทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีเราไม่เคยทำเลยแต่ตั้งแต่วันนี้เราจะทำให้มันเกิดขึ้น เช่นอย่างแม่เนี่ยนะคะแม่จะเป็นคนที่สวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน เมื่อก่อนอาจจะสวดแค่อรหังสัมมาทุกวันนี้ก็ พยายาม พอเราโตขึ้นเรามีเวลาเยอะขึ้นเราก็อยากมีสมาธิมากขึ้นอาจจะสวดพาหุงด้วยนะคะสวด หลายๆบทมากขึ้นเพื่อให้จิตสุขสงบหรือตกลงกับตัวเองว่าทุกๆวันพระเนี่ยนะคะจะสวดมนต์ที่เป็นแบบบทใหญ่ๆพาหุงมหากาหรือว่าอะไรแบบนี้เพียรเจริญทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นกุศลที่ยังไม่ทำหรือไม่เกิดให้เริ่มเกิดขึ้นนะคะ และข้อสุดท้ายก็คืออนุรักษ์คณาประทานนะคะก็คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้คงอยู่ตลอดไป ยกตัวอย่างของตัวแม่แล้วกันเนาะใกล้ๆตัวก็คือ แม่เนี่ยจะปล่อยปลาทุกเดือนเดือนละสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะปล่อยปลาทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง นะคะเพื่อเป็นการทำบุญให้ชีวิตกับคนอื่นแล้วก็ทุกๆ3เดือนเนี่ยจะไปบริจาคเลือดซึ่ง ปีนี้แม่ก็น่าจะทำได้ปีที่3ที่4แล้วที่ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยๆพึงรักษาสิ่งที่เราคิดว่ามันดีให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งนะคะ อะไรที่มันดีกับตัวเราเหมือนนักเรียนบางคนอาจจะทบทวนบทเรียนทุกครั้งตอนเย็น นักเรียนก็พึงทำไปเรื่อยๆเพราะสุดท้ายผลลัพธ์จะอยู่กับตัวนักเรียนหรือบางคนที่ยังไม่เคยลองทำเลย ลองทำดูนะคะเราอาจจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นหรือจะมีความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าคำว่าอกุศลเนี่ยตามที่กล่าวมาเนี่ยหมายถึงความชั่วทั้งหลายนะคะอกุศลในที่นี้ก็คือการทำลายชีวิตการลักทรัพย์การพูดเท็จการคิดร้ายการพยาบาทนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอกุศล กุศลคืออะไรกุศลก็คือความดีงามต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะสิ่งนี้เราจะเรียกว่ากุศลนะคะ ต่อมาค่ะมาดูเรื่องโกศล3นะคะโกศล3คืออะไรอยู่ที่หน้า72นะคะ โกศล3นะคะก็คือความฉลาด3ประการนะคะ คือ1นะคะอายโกศลหมายถึงอะไรความฉลาดที่ทำให้รู้ว่าความเจริญคืออะไรนะคะ ซึ่งมีหลักธรรมคำสอนมากมายเช่นวุฒิธรรม4นะคะเป็นธรรมที่ก่อให้เกิดความเจริญงอกงามนะคะ เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของวุฒิธรรม4ที่เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามขึ้นนะคะ ข้อ1ค่ะสัปปุริสังเสวะนะคะคือการคบคนดีนะคะคบคนที่มีความรู้นะคะเมื่อไหร่ที่เราแวดล้อมไปด้วยคนที่ขยันทำงานคนที่ตรงเวลาคนที่มีความรู้ใหม่ๆเสมอนักเรียนก็ย่อมจะได้รับ สิ่งเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะคะ ข้อ2ค่ะสัทธรรม <coughs> มัสวะนะคะก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ การฟังการเอาใจใส่เล่าเรียนหรือการแสวงหาความจริงนะคะ เราเป็นเด็กที่ได้เรียนวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคะบางอย่างเนี่ยนอกจากฟังแล้วใส่ใจในบทเรียนที่คุณครูบอกแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ลองไปแสวงหาความจริงบ้างว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่คุณครูบอกเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่จริงไหมตรงไหมนะคะ เดี๋ยวแม่ขอดูเวลานิดนึงนะ เดี๋ยวแม่เกินครับ ไป20โอเค อันที่3นะคะก็คือโยนิโสมนสิการนะคะก็คือการใช้ความคิดแบบมีเหตุผล คิดแบบวิเคราะห์แยบคายคิดรอบด้านนะคะ คือการคิดใน รอบๆว่าหาเหตุผลก่อนว่าทำไมเราต้องกินข้าวเช้าเขาบอกว่ามื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญนะคะวิเคราะห์ว่ามันสำคัญจริงไหมนักเรียนว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนไม่กินข้าวเช้ามาเนี่ยระหว่างเรียนคาบ2คาบ3แล้วเราเกิดหิวขึ้นมานักเรียนจะมีสมาธิในการเรียนไหมลูก
ไม่มีค่ะ
นอกจากเรื่องของการไม่มีสมาธิแล้วนักเรียนอาจจะเกิดโรคขึ้นได้คือโรคอะไรคะถ้าเราทานอาหารไม่ตรงเวลาบ่อยๆโรคอะไรเอ่ย โรคอะไรคะถ้าเราทานอาหารทานข้าวไหม
กระเพาะหรือเปล่าโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะครับ
เก่งมากค่ะโรคกระเพาะนะคะ
เย่
เย่ <laughs> เก่งมากๆนอกจากนี้นะคะการคิดรอบด้านเนี่ยนอกจาก เราจะเป็นโรคกระเพาะแล้วเราอาจจะทำให้เราไม่มีสมาธิถ้าเราไม่กินข้าวเช้าคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเตรียมอาหารไว้ให้ แม่อุตส่าห์ตื่นมาทำกับข้าวให้เราแต่เช้ามาหุงข้าวให้เราคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจไหมคะ เสียใจไหม
เสียใจค่ะ
เสียใจ
เสียใจ
แล้วนอกจากนี้ถ้าบางคนไม่กินข้าวที่บ้านทั้งที่คุณพ่อคุณแม่เตรียมให้มาโรงเรียนหิวปุ๊บต้องไปซื้อฮอทดอกกินต้องไปกินข้าวเช้านักเรียนเสียเงินเพิ่มไหมคะ
เสียค่ะ
เสียค่ะ
อันนี้คือการคิดรอบด้านว่าอ๋อการแค่ไม่กินข้าวเช้าถ้าเรา list มาเป็นข้อๆเนี่ย มันจะมีสิ่งรอบด้านที่จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะข้อ4ก็คือธรรมานุธรรมปฏิบัตินะคะเดี๋ยวแม่ขอเลื่อนสไลด์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ข้อ4นะคะก็คือรู้จักปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องรู้จักความดีความชั่วนะคะนั่นก็คือการที่เราจะกระทำตนยังไงเนี่ยเราจะต้อง รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมไหมเป็นสิ่งที่เป็นความดีหรือเป็นสิ่งที่เป็นความชั่วที่ทำแล้วมันจะเดือดร้อนต่อตนเองหรือผู้อื่นนะคะ ข้อต่อไปค่ะอปายะโกศลนะคะหมายถึงอะไรนะคะอปายะโกศลเนี่ยคือความฉลาดในทางเสื่อมนะคะก็คืออบายมุข4เป็นเรื่องของอะไรบ้างนะคะ1เป็นนักเลงหญิงมีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมทางเพศนะคะ2ค่ะเป็นนักเลงสุรา ข้อ3เป็นนักเลงการพนันและข้อ4ก็คือคบคนชั่วเป็นมิตรนะคะอปายโกศลหรืออบายมุข4เนี่ยเป็น4สิ่งที่ถ้าเรามีบางครั้งเนี่ยมันจะนำพาชีวิตเราไปสู่ทางเสื่อมนะคะ ต่อมานะคะที่หน้า73แล้วนะ หน้า73นะคะจะเป็นเรื่องของ อุปายโกศลมันจะเป็นคำที่คล้ายๆกันหน่อยนะคะอุปายโกศลคืออะไรนะคะเป็นความฉลาดในทางที่จะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตเรานะคะเมื่อกี้อปายะเนี่ยคือทางที่จะทำให้เราเสื่อมแต่อุปายะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จคืออะไรบ้างข้อ1ฉันทะนะคะก็คือความรักความพึงพอใจ2วิริยะคือความเพียรความบักบั่นนะคะพยายามทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะจิตตะก็คือการใส่ใจนะคะใส่ใจในสิ่งต่างๆที่เราเนี่ยกระทำนะคะวิมังสาคือการไตร่ตรองพิจารณานะคะทำใช้ปัญญาที่รอบคอบเนี่ยในการทำสิ่งต่างๆนะคะซึ่งเป็นหลักของอิทธิบาท4นะคะแม้ว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญเพราะว่าหลักในการทำงานของแม่เนี่ยแม่ก็ยึดหลักอิทธิบาท4เนี่ยมาใช้นะคะ ไม่มีใครที่เก่งในทุกอย่างมาตั้งแต่แรกนะคะทุกอย่างเนี่ยจะต้องอาศัยความรักในสิ่งนั้นความเพียรพยายามนะคะแล้วก็การใส่ใจนะคะและทุกอย่างเนี่ยก็จะสำเร็จได้นะคะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายก็จะสำเร็จนะคะ เรื่องที่5นะคะเรื่องของมงคลนะคะเรื่องสุดท้ายของอันนี้นะคะ มงคลคืออะไรนะคะก็คือธรรมเนี่ยที่จะนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตเรานะคะ เขาแบ่งออกเป็น3ข้อใหญ่ๆให้นักเรียนได้ศึกษา ข้อแรกเลยที่สำคัญนั่นก็คือการไม่คบคนพาลนะคะ เหมือนที่เขามีสุภาษิตว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคะอันนี้ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเลือกคบคนนะคะว่าคนไหนที่พาเราไปในทางที่ไม่ดีเพื่อนคนไหนชอบชวนเราโดดเรียนคนไหนเนี่ย ช่วยอธิบายการบ้านพาเราส่งการบ้านพาเราทำงานต่างๆส่งตามกำหนดนะคะเราก็จะต้องรู้จักเลือกคบคนนะคะ ข้อที่2การคบบัณฑิตนะคะก็เป็นเหมือนที่แม่พูดเมื่อกี้เลยการที่เราคบกับผู้ที่มีปัญญาหรือสามารถแก้ไขดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องเนี่ยย่อมจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยถูกต้องตามไปด้วยนะคะ เรื่องที่3ค่ะคือการบูชาผู้ที่ควรบูชานะคะ คือการเคารพในคุณงามความดีเคารพผู้ที่มีจิตใจดีมีธรรมนะคะเพราะว่าหากเราเนี่ยคบกับผู้ที่มีจิตใจดีเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีไปด้วยแต่ว่าถ้าเราคบกับใครที่เหมือนเพื่อนเราเป็นนักเลงอย่างเงี้ยไปเมื่อก่อนเราไม่เคยแกล้งคนพอคบกับเพื่อนคนนี้พาเราไปตีไปต่อยกับเพื่อนห้องอื่นตลอดเลย วันหลังเนี่ยเพื่อนห้องอื่นมาเจอเราเขาก็คิดว่าเราเป็นแก๊งเดียวกันกับ คนเหล่านั้นเราก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้ แบบนี้เราสามารถเห็นได้ในข่าวทุกๆวันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราควรจะบูชาหรือให้เกียรติหรือยกย่องบุคคลเนี่ยที่มีความประพฤติเนี่ย เป็นแบบอย่างเป็นสิ่งที่เหมาะสมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำแบบอย่างนั้นเนี่ยมาดำเนินรอยตามนะคะ โอเค ในหัวข้อนี้ผ่านไหมคะในหัวข้อของมรรคจบแล้วผ่านไหมมีตรงไหนที่ไม่ทันไหมคะ
ผ่านค่ะ
โอเค ผ่านนะถ้างั้นก็จะเหลือหน้าสุดท้ายก็คือคุณของอริยสัจสี่นะคะการที่ถ้าเราเนี่ยนะคะประพฤติตนตามหลักอริยสัจสี่เนี่ยจะมีคุณอย่างไรกับชีวิตเราบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยนะคะสามารถแก้ปัญหาด้วยปัญญาและมีเหตุผลนะคะเหมือนในวิดีโอที่แม่ให้เด็กๆดูเนี่ยนะคะเมื่อต้นคาบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยมีความทุกข์จากการตื่นสายที่ไปโรงเรียนไม่ทันเนี่ยนะคะเราสามารถใช้หลักอริยสัจสี่เนี่ยมาปรับแก้ไขปัญหาได้นะคะ ข้อที่2ก็คือการสอนให้ไม่ประมาทนะคะ แม่บอกแล้วว่าความทุกข์เนี่ยเราทุกคนมีมาตั้งแต่เป็นเด็กทารกไปจนถึงเราเป็นวัยชราดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะประมาทในช่วงวัยไหนๆเลยนะคะ อย่างบางคนคิดว่าเดี๋ยวตอนม.1 เราไม่ค่อยเข้าเรียนก็ได้พอเราโตขึ้นม.2 ม.3 เราค่อยเข้านักเรียนอย่าลืมว่าถ้านักเรียนยังอยากจะอยู่ที่โรงเรียนปากช่องในตอนที่นักเรียนอยู่ม.3 เขาจะใช้เกรดนักเรียน5เทอมนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีเกรดเฉลี่ยผ่านเพื่อจะไปต่อม.4 หรือเปล่า ถ้าเราเนี่ยตั้งใจตั้งแต่ม.1 เกรดเฉลี่ยสะสมเราดีสม่ำเสมอเราก็จะได้ต่อในชั้นม.4 แต่ถ้าบางคนเนี่ยตอนม.1 ทำเกรดไม่ดีม.2 ม.3 ขยันเรียน เกรดที่ได้แทนที่มันจะดีทั้งหมดเนี่ยเมื่อถูกเอามาหารกันเนี่ยมันอาจจะได้น้อยนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรประมาทในเรื่องใดๆเลยนะคะ ข้อ3ค่ะสอนให้แก้ปัญหาด้วยตนเองนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างเนี่ยบางครั้งมันยากไปเพราะว่าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยคิดไม่เหมือนกันนะคะแต่การที่เราจะเปลี่ยนตัวเราเองเนี่ยตัวเราเป็นเราเนี่ยมันง่ายที่สุดนะคะ อย่างบางคนเนี่ยไม่เคยลองอะไรไม่เคยลองสวดมนต์ลองเปลี่ยนตัวเองสิว่าถ้าเราทำเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะคะลองเปลี่ยนจากเรื่องง่ายๆหรือใครที่ไม่เคยทานข้าวเช้าก่อนมาโรงเรียนเนี่ยลองเปลี่ยนซิว่า ทานข้าวมาก่อนเนี่ยวันนี้เวลามาถึงโรงเรียนเนี่ยพอเรากินอิ่มเรามาตั้งใจฟังคุณครูมันดูมีสมาธิมันไม่ต้องมาปวดท้องหิวข้าวดีไหมนะคะบางอย่างเนี่ยแก้ไขปัญหาเราต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อนไม่ต้องรอใครมาบังคับหรือแก้ไขให้เรานะคะ ข้อสุดท้ายก็คือสอนให้เห็นสิ่งต่างๆตามความจริงนะคะ หลักอริยสัจสี่แม่บอกแล้วว่ามันคือความจริงอันประเสริฐ4ประการนะคะ ทุกอย่างที่เราพูดมาว่าสิ่งใดที่มันทำให้เป็นทุกข์เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเราทำแบบนี้จริงไหมนะคะ สาเหตุมันมาจากอย่างนี้จริงไหมนะคะ เราจึงควรจะมองสิ่งต่างๆด้วยความจริง ถ้าเขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ควรหวนให้กับอดีตที่ผ่านมา ควรจะอยู่กับปัจจุบันกับความจริงตรงหน้า เพราะอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ดังนั้นเนี่ยทุกขณะจิตเราจะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ คือความจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของเมื่อวานอย่างเงี้ย เด็กๆกลับไปคนไหนส่งการบ้านคุณครูไม่ทัน เป็นเรื่องของเมื่อวานไปแล้วเนี่ย เด็กๆแก้ไขทันไหมคะ ทันไหม ถ้าคุณครูเลิก คุณครูบอกว่าถ้าหลัง6 โมงเย็นคุณครูไม่ตรวจ ถ้าคนที่ไม่ส่งเนี่ยส่งได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
คุณครูเขาอาจจะตรวจแล้วก็ไม่ให้คะแนนหรือได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนเนี่ย อดีตเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยเราต้องบอกตัวเองว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบเดิมๆนะคะ โอเค วันนี้เรื่อง นิโรธกับมรรคก็จบแล้วนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย มีไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีนะคะ เมื่อเราจบบทสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำคำถามท้ายบทที่หน้า 76 นะคะ จะมีอยู่ 5 ข้อ เวลา 10 นาทีที่เหลือเนี่ย ให้นักเรียนเคลียร์คำถามท้ายบทให้เสร็จนะคะ แล้วก็ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพลงในอัลบั้มเหมือนเดิม แต่ว่าอาทิตย์หน้าที่เราจะเจอกันที่โรงเรียน ใครที่ยังไม่เคยทำงานในสมุดเลย เปิดเทอมมาเจอกันแม่จะเริ่มตรวจสมุดแล้วนะคะ เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมจ๊ะ
โอเคค่ะ
โอเคสมุดของเทอมไหนเหรอครับ
สมุดของเทอมที่แล้วถ้าเหลือเยอะใช้เล่มเดิมก็ได้ค่ะ